สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดข่าวดี ปักหมุดรอ ระเบียงกระจกหาดสุรินทร์แลนด์มาร์คแห่งใหม่ภูเก็ตดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก เผยภาพจำลองสวยหรูดูดีของระเบียงกระจกหาดสุรินทร์หลังสภาอบจ.ภูเก็ตอนุมัติให้ก่อสร้างแล้วเสร็จในปี 2567 นี้ด้วยงบประมาณ 198 ล้านบาทถือเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ให้ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกให้มาเยือนภูเก็ตเพิ่มมากยิ่งขึ้น จังหวัดภูเก็ตไข่มุกแห่งอันดามันวันนี้กำลังจะมีแหล่งท่องเที่ยวและแลนด์มาร์คแห่งใหม่คือระเบียงกระจกหาดสุรินทร์ซึ่งเป็นโครงการที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตและองค์การบริหารส่วนตำบลเชิงทะเลได้ร่วมกันออกแบบและผลักดันโครงการระเบียงกระจกหาดสุรินทร์เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติให้เดินทางมาท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตมากยิ่งขึ้น ระเบียงกระจกหาดสุรินทร์มีเนื้อที่ 9 ไร่ตั้งอยู่ที่ตำบลเชิงทะเลอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตเป็นโครงการที่เชื่อมต่อกับโครงการที่ทางกรมโยธาธิการและผังเมืองจะดำเนินการในการปรับปรุงภูมิทัศน์หาดสุรินทร์ โครงการนี้มีบริษัทพิสุทธิ์เทคโนโลยีจำกัดเป็นผู้ออกแบบภายใต้แนวคิดคือท้องทะเลและวิถีชีวิตชาวภูเก็ตโดยมุ่งเน้นให้พื้นที่ ออกแบบเป็นพื้นที่ของเมืองและแหล่งท่องเที่ยวโดยนำท้องทะเลกับอัตลักษณ์ของพื้นที่และวิถีชุมชนของชาวภูเก็ตเข้ามาผสมผสาน สำหรับรายละเอียดเบื้องต้นของโครงการระเบียงกระจกหาดสุรินทร์ภายในโครงการจะประกอบไปด้วยอาคารสำนักงานจุดชมวิวที่ 1 ซึ่งเป็นทางเดินกระจกยื่นออกไปจากหน้าผาประมาณ 40 เมตรสูงจากระดับพื้นทราย 50 เมตรสามารถมองเห็นวิวทะเลได้ 360 องศาหอคอยชมวิวลานกิจกรรมจุดชมวิวที่ 2 ยื่นออกไปจากหน้าผาประมาณ 8 เมตรสูงประมาณ 20 เมตรทางเดินออกจะเป็นกระจกมองวิวทะเลได้สวยงาม 360 องศาและโดยเฉพาะในช่วงเย็นที่พระอาทิตย์ตกจะสวยงามมากโดยระยะทางทั้งหมดจากจุดสำนักงานไปยังจุดชมวิวที่ 2 ประมาณ 20 เมตรซึ่งในระยะทางนี้ จะถูกออกแบบให้เป็นทางเดินกระจกสลับกับทางเดินพื้นล่าสุดจากการประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต สมัยวิสามัญประจำปี 2565 สมัยที่ 3 เมื่อ 8 ธันวาคม 2565 ที่ผ่านมานั้น ทางอบจ.ภูเก็ตได้อนุมัติให้มีการก่อสร้างระเบียงกระจกหาดสุรินทร์ด้วยงบประมาณ 198 ล้านบาท เพื่อสร้างแหล่งท่องเที่ยวและแลนด์มาร์คแห่งใหม่ ให้เป็นแม่เหล็กในการดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ให้เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวยังจังหวัดภูเก็ตเพิ่มมากขึ้น ซึ่งตามแผนงานที่วางไว้จะดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในปี 2567 ที่จะถึงนี้ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางเพจ Facebook Bangkok I Love You ได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ 2 ความภาคภูมิใจของคนไทย ลิซ่า ลูกหนัง กอดคอติดท็อป 5 ของผู้หญิงที่มีใบหน้าสวยงามที่สุดในโลกประจำปี 2022 ถือเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนไทยเลยก็ว่าได้นะครับ สำหรับทาง TC Candle ได้ออกมาเผยชื่อของรายชื่อหญิงสาวที่มีใบหน้าสวยงามที่สุดในโลกประจำปี 2022 วงเล็บ The 100 Most Beautiful Face of 2022 แล้ว ซึ่งความเจ๋งของปีนี้ก็คือมีคนไทยติดอยู่ในลิสต์นี้ถึง 5 คนด้วยกัน จากหญิงสาวทั้งหมด 160,000 คน และที่สำคัญคือมีคนไทยถึง 2 คนติดท็อป 5 นั่นก็คือลิซ่า ลลิสา มโนบาล อันดับที่ 3 และลูกหนังศรีตลาวงกระจ่าง อันดับที่ 5 ที่ถือว่าปังมากๆครับ เพราะว่าเป็น New Entry ของปีนี้เลยก็ว่าได้ ส่วนอีก 3 คนที่เหลือถึงจะไม่ติดท็อป 5 แต่ก็มีใบหน้าที่งดงามไม่แพ้สาวชาติใดเลย อย่างสอน ชนสอน สัจกุล อันดับที่ 26 อิงฟ้า วราหะ อันดับที่ 46 และมินนี่ นิชา ยนตรลักษณ์ อันดับที่ 76 ส่วนอันดับที่ 1 ในปีนี้ก็ตกเป็นของจัสมิน ทุกส์ นางแบบชาวอเมริกันที่เป็นหนึ่งในนางฟ้าของ Victoria's Secret นอกจากนี้ทาง TC Candle ยังได้กล่าวอีกว่า ส่วนใหญ่ 100 ใบหน้าที่สวยงามที่สุดไม่ใช่การแข่งขันความนิยม และไม่ใช่เฉพาะประเทศอย่างแน่นอน และไม่ได้เกี่ยวกับดาราที่ฮอตหรือมีชื่อเสียงมากที่สุด แทนที่จะเป็นเช่นนั้น TC Candle พยายามที่จะแนะนำใบหน้าใหม่ๆ ให้กับทุกคน พวกเราได้รวบรวมรายชื่อตัวแทนของอุดมคติสมัยใหม่ ของความงามทั่วโลก ความสมบูรณ์แบบทางด้านของความงาม เป็นเพียงหนึ่งในเกณฑ์ความสง่างาม ความโดดเด่น ความกล้าหาญ ความหลงไหล ความมีระดับ ความสงบ ความสุข และความหวัง ทั้งหมดอยู่ในใบหน้าที่สวยงาม 100 คนนี้ สุดท้ายนี้ผมว่านี่ก็เป็นการบอกให้กับชาวโลกได้รับรู้นะครับว่าประเทศไทยของเรานั่นเองก็มีคนที่หน้าตาดีอยู่เยอะพอสมควรเลย ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความคืบหน้าและเป็นข่าวดีของประเทศไทย หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ ความคืบหน้าล่าสุด ธนกรเผย บิ๊กตู่กำชับ ปรับโฉมประเทศไทยด้วย BCG คาดสร้างมูลค่าเศรษฐกิจแตะ 4.4 ล้านล้านบาท นายธนกร วังบุญคงชนะ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า ประเทศไทยปรับเปลี่ยนรูปแบบการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมไทยไปสู่รูปแบบใหม่หรือ BCG Economy Model ภายใต้นโยบายและการผลักดันของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ที่วางอนาคตให้กับประชาชนพ้นจากความยากจน ประเทศพ้นกับดักรายได้ปานกลาง เพิ่มเศรษฐกิจประเทศให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้น จากความหลากหลายทางชีวภาพและวัฒนธรรม โดยอาศัยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี และนวัตกรรมเพื่อผลิตสินค้า และบริการที่มีมูลค่าสูง เปลี่ยนระบบเศรษฐกิจให้เกิดการเพิ่มผลิตภาพทางการผลิต ทำให้เศรษฐกิจไทยเติบโตแบบก้าวกระโดด ขับเคลื่อนสู่สังคมคาร์บอนต่ำ และการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ หรือ Net Zero Emission ทั้งนี้ตั้งแต่ปี 2558 ถึง 2564 มีคำขอรับการส่งเสริมการลงทุนในอุตสาหกรรม BCG รวมแล้ว 2,900 โครงการ คิดเป็นมูลค่า 6.75 แสนล้านบาท และในปี 2564 ประเทศไทยมีการลงทุนด้าน BCG Economy 1.5 แสนล้านบาท เพิ่มขึ้น 123% นายธนกรยังกล่าวว่า กระทรวงอุตสาหกรรมได้ประมาณการว่าภายในปี 2570 เศรษฐกิจ BCG จะสร้างมูลค่าถึง 4.4 ล้านล้านบาท หรือคิดเป็นสัดส่วนรายได้ 24% ของ GDP นอกจากนี้รัฐบาลยังตั้งเป้าหมายให้กับไทยเป็น Bio Hub of Asia ภายในปี 2570 ซึ่งที่ผ่านมามีการลงทุนแล้ว 5 โครงการ มูลค่า 39,870 ล้านบาท และอยู่ระหว่างการเป็นแผนงานการก่อสร้าง และขับเคลื่อนให้เกิดการลงทุนของภาคเอกชนจำนวน 4 โครงการ มูลค่า 127,705 ล้านบาท พร้อมทั้งส่งเสริมระบบเศรษฐกิจหมุนเวียน เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพิ่มมูลค่าอุตสาหกรรม สร้างผลิตภัณฑ์ใหม่จากของเสีย วัสดุเหลือใช้ภายในประเทศ รวมทั้งส่งเสริมการปรับรูปแบบการทำธุรกิจสู่ Circular Business Model และระบบเศรษฐกิจสีเขียวหรือ Green Economy ขับเคลื่อนการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก เพื่อตอบโจทย์ Net Zero Emission ด้วยการสนับสนุนอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าหรือ EV ของประเทศ ตามนโยบาย 30 at 30 มีเป้าหมายการผลิตยานยนต์ไฟฟ้า รถยนต์นั่ง และรถกระบะ 725,000 คัน รถจักรยานยนต์ 675,000 คัน รถบัสและรถบรรทุก 34,000 คัน รวมทั้งการผลิตรถไฟระบบราง รถสามล้อ และเรือโดยสารด้วย เพื่อสร้างงานและยกระดับรายได้ของประชากร ตลอดระยะเวลา 8 ปีที่ผ่านมา ท่านนายกรัฐมนตรีสั่งการทุกกระทรวง ทุกส่วนราชการให้จัดทำมาตรการหรือโครงการต่างๆ ที่มุ่งเน้นการกระจายโอกาส กระจายรายได้ นำความมั่งคั่งไปสู่ชุมชนท้องถิ่นอย่างทั่วถึง เพิ่มอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจ สร้างความยั่งยืนทางเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อม เพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิตของคนไทยให้ดีขึ้น ถือเป็นการเปลี่ยนโฉมประเทศสู่อนาคตที่สดใส ยืนยันว่าทุกตารางนิ้วของประเทศไทยจะได้รับการพัฒนาอย่างยั่งยืน นายธนกรกล่าว